ในคลิปนี้นะครับผมจะให้เพื่อนปลอมตัวเป็น NPC แล้วเขียนข้อความบนหัวว่ากด Y เพื่อรับของ พอมีคนกด Y มันจะเป็นคุกเข่าแล้วผมจะออกไปปล้น เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีใครหลงกลหรือเปล่า
เนี่ยเดี๋ยวเราของ
เฮ้ยเอ็มตรงนี้มันปล้นไม่ได้นี่มึงไปที่อื่นด้วยที่แบบ
เออ
ที่มันปล้นได้ eco ก็ปล้นไม่ได้นี่หว่าตรงนี้ก็ปล้นไม่ได้
แบบที่มันปล้นได้ เออ
มันต้องไปตรงจุดไหนวะ
แบบหน้าร้านเสื้อผ้าหน้าร้านเสื้อผ้าไอ้เอ็ม
กด Y เพื่อรับของ
เชื่อกูว่าแบบพอมันกดปุ๊บเราวิ่งออกไปปล้นแม่งเลย <laughs> คิดว่าไง
จริง จริงไอ้เหี้ยไอเอ็มกดเลยนะเดี๋ยวกูแบบรู้ว่ามันจะมีใครมามึงว่าตอนเนี้ย
น่าจะมีอยู่แหละนี่ไง
เฮ้ย
พี่ชาย แต่อันนี้มันคืออะไรอ่ะ
อันนี้เป็นของรับผู้เล่นใหม่เหรอ
หนูไปดูนะ
บอกมันกด Y ดิ
ทำไมกดอะไรไม่ได้เลย
ไอเอ็มเปลี่ยนเป็น Y เอ็ม
นั่นน่ะสิเราก็ตบไม่ได้หรอ
นี่อ๋อมันให้กดตัว Y เหรอ
เมื่อกี้ให้กดตัว E
พี่ครับกดตัว Y รับของพี่
เขาบอกให้ กดเลขหนึ่งตีหัวนี่ก็รับของไม่ใช่เหรอ
กดเลขหนึ่งตีหัวรับของ
โอ้โอ้โอ้ตายตายตายเนาะ
อย่านะมึงไอ้สัตว์
มันรู้มันรู้
โคตรเกรียนอ่ะ
โอ้โหอ่ะ
กด Y เพื่อรับของ
ไปหลอกเด็กนั่นน่ะ
ไอ้เหี้ย
อ๋อสาม
นั่นน่ะมี
เนี่ยถ้าตรงนี้มันปล้นได้มันปล้นได้แล้วเนี่ยเห็นปะ
ผมโดนหลอกอันเนี้ย
จริง
เดี๋ยวเด็กไม่เดี๋ยวผมลองเฉยๆไงเดี๋ยวเด็กไม่เชื่อไง
ไปแล้วหนึ่ง
รู้แล้วว่าทำไมถึงไม่ได้กดไว้อ่ะ
เอ็มมาตรงนี้เอ็ม
ไอเอ็มยืนตรงนี้เออเนี่ยมึงยืนใกล้ๆเอ้ยยืนตรงนี้เนี่ยตรงกูอันนั้นมันใกล้ไปมันกดออก
ว่าตรงนี้ดีกว่า เออ
มึงกินอาหารไปเลย ไอซิก้าเราแอบไหนอะ
เราก็ต้องกินแล้วตอนเนี้ย
กูกินไปอยู่ เราจะแอบตรงไหนอะ
ตรงนี้น่าจะใกล้สุดละ
โอ้โหไอเหี้ยมันไม่มีที่แอบว่ะ
เออ
เนียนบ้างกูอะ
เนียนของมึงเนียนแต่ของกูน่าจะต้องอยู่ที่อื่นละกูอาจจะต้องแบบให้มึงจกแล้วกูอาจจะมาช่วยมึงอะถ้ามันตุกติกอะนะ
งั้นมึงอยู่หลังเคาน์เตอร์เออ
มันจะมีใครมาไหมวะ
มันมีแต่มันช้า
แต่เราต้องรอไอ้เหี้ย
เออมึงต้องรอหน่อยอ่ะ หรือว่าเอาข้างบนเลยวะข้างบนมันจะสุ่มเสี่ยงกันไปเปล่าวะ
ข้างบนก็อันตรายอยู่ นี่แหละกูว่านะมันอาจจะคิดว่าเป็น NPC ใหม่นะกูว่า
แต่ไม่ค่อยเนียนอ่ะ
เฮ้ยอันนี้เขาแจกของใหม่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
มันต้องมีคนไปอยู่ข้างนอกดูเปล่าวะ
กี่ดีคนนะเข้ามา
มาแล้ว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 หนึ่งมาแล้วหนึ่ง
เอ้ยอย่ามาแล้วว่ะ
ดีมันมา
เดี๋ยวมันกดปลายปุ๊บกูจะวิ่งไปปล้นเลย พอปล้นเสร็จวิ่งออกเลยนะ ไอ้เหี้ยมันไม่เห็นเลยเห็นแล้ว เห็นแล้ว กด Y ไหม กด Y ไหม ไม่กด ลังเล ไอ้เหี้ยสองคน
มันลังเลว่ะมันลังเลว่ะ
มันทำอะไรวะ
เออทั้งสองคนเลยอ่ะ
ไปแล้วหนึ่ง เฮ้ยมันไปแล้วหนึ่งเหลืออีกหนึ่ง
เหมือนแล้วหนึ่ง
มันยังลังเลอยู่นะมัน
เออมันลังเลอ่ะมันมีอีกคนนึง
ถ้ามีเขาเป็นคนไม่เอะใจไอ้จะกดเลยด้วย
ว่า เอาแบบไอ้คนมือไวๆอ่ะ
เอะใจหรือเปล่าไอ้เหี้ยเอ้ยไม่สนใจเหรอวะ ไอ้เหี้ยมันไม่สนใจว่ะ
เปลี่ยนที่ละเออมันไม่สนใจอะไรเลย
เห็นมึงปะวะไอจี
กูเปลี่ยนที่ละ
ใช่เหรอมันเห็นป้าเอ็ม
พูดแต่กูเห็นมึงอะเห็นชัดเจนเลยอะ
เออว่ะมันต้องวิ่งมาอยู่แล้วอะ
เฮ้ยมันกลับมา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  มันกลับมา
ไอ้เหี้ยมันเห็นกูปะวะ เหี้ยมันมีเพื่อนวะ ไอ้เหี้ยกดออก
ได้ได้ได้มุกนี้ได้
เอ้ย
มันบอกมุกนี้ได้วะ
เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
จริงจริงจริง
ไอ้เหี้ย
แอดมินปะวะเฮีย
กูไม่รู้
เดี๋ยวกูว่าต้องมีคนหลงกลมึงรอเลย
มีแต่ใช้เวลาหน่อยเด้อ
เราจะปล้น เราจะปล้นเฉพาะคนที่หลงกลเว้ย
เลยมาแล้ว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 
เหี้ยใครอีกวะเนี่ย โอ้ยสัตว์ ทิก้ามีสองตัวทำไมอ่ะ
เดี๋ยวดิ
ถามเลยอ่ะทำตัวหนังสือข้างบนนี้ยังไงครับ
ตัวหนังสือยังไงครับ
เนี่ย
เออ
ที่ทำที่เพื่อนเขาทำน่ะ
เออ
ทำเขียนพิมพ์ยังไงอ่ะ
ทำไมปล้นไม่ได้
ผมเป็นผู้เล่นใหม่
โอ้
โทษทีครับ
โอ้ ย
ผู้เล่นใหม่ครับโทษที
เออก็กดตั้งนาน
โอ้
มันยกเลิกไงอ่ะพี่ชาย
กดตัวเดิมอะครับกดตัวเดิม
กดไว้อีกรอบครับ
ไม่เห็นได้เลย
กดรอบเดียวมันจะมี
รอแป๊บหนึ่ง
ใช่ใช่
<laughs>
กินไม่ได้สัตว์เล่นใหม่เยอะอะ
เอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้โหเหี้ย
ไอ้จีไปแล้วหนึ่งจีเอาไง
ไม่ไหวไอ้เหี้ยมึงดูมันถือเพื่อนมันอยู่ข้างๆ <laughs> แต่มันหลงกลนะ ไอ้เหี้ยแต่มันหลงกลนั่นน่ะ
เออหลงแล้วหลงแล้ว แค่นี้เอ็มจัด
อย่างน้อยมันต้องมาคนเดียวอะไอ้เหี้ย เห็นป่ะไม่มันคือมันข้างนอกมันพลุกพล่านเกินมึงดูดิ
เออ
มึงปวดแล้วมึงจะไปทางไหนอะ
จริงๆเข้าไปข้างในดีกว่าปะ
ไอ้เหี้ยเอ็มมึงกดเข้าไปเลยมึงกดเข้าว่าไป ตัวมึงเบี้ยวแล้ว ไอ้
ไอเอ็ม
เหี้ยเอ็มมันหลับป่ะวะ
ไอเอ็ม อุ้ย ไหวกลัวไหวไปไหม
ทิก้ามึงไปก่อนมึงไปก่อนเดี๋ยวกูไปช่วย กด <laughs> มึงจกดิ โอ้ยเหี้ย <laughs> โจรเดียวหนึ่ง ไอ้เหี้ยอาวุธก็ไปควักไอ้สัส ปล่อยมันตายกันแหละ ไอ้เหี้ยมึงเห็นลิก้าป่ะน่ะ
ที่รออะไร
มึงเห็นมันปะ
เอาตาย
ไอ้เหี้ยนี่มันจะเอากูป่ะวะ มึงมีห่อเป็ดปะ ไอ้ขี้ไม่ตายสักทีมันใส่ก่อ เอาดิ <laughs> ไอ้เหี้ยหมอรีบมาไอ้สัส ขึ้นรถมาดิ มารับมารับมารับ
จะเอารถมาคืนรถมาคืนเปล่าถ้าไม่เอารถมาคืนอ่ะ
มันล็อก เข้าไป
เอ็มไม่ได้ทำอะไรเลยพิมพ์อย่างเดียวโดนแทง
ไอ้เหี้ยเอ็มโดนลากมาสอนอป่ะวะมึงมาดูดิเนี่ยอันเนี้ย ก็ไม่นี่
ไม่มีนี่ เอ็มข้างหลังเอ็มข้างหลังเนี่ย
ไหน ไอ้เอ็ม
เอ็มไม่เอารถใครมาเอ็มรถไฟไหม้
เย้
เฮีย ไอ้สัตว์กูโดนคนเดียวเลยเวน
ตอนกูโดนกูก็โดน
ไปแจ้งความด้วยไอ้เฮียแล้วมึงรู้ได้ไงอ่ะ
ใช่เหรอแล้วมึงรอดได้ไงอ่ะ
ใช่เหรอ เออมึงรอดได้ไง
กูก็รอดดีเฮียกูวิ่งวนอยู่นั่นน่ะ วิ่งวนจนกว่าหมอจะมาหากูอ่ะ
คือ
หมอบอกไม่มีหลักฐานแจ้งความไม่ได้เฮียหนุ่มหัวร้อนใหญ่เลย
ใช่เหรอ
ใช่เหรอเออว่ะ
ไม่คือกูจะบอกให้กูไม่ได้กะจะปะทะไงเข้าใจปะกูกะอย่าแบบว่าปล้นแล้วเราก็ไปเลยไอ้
เข้าใจ
มันมาถึงมันแทงไอเอ็มก่อนเลย
สัตว์ ไม่ ไอ้เหี้ยทิก้าวิ่งไปจะปล้นไอ้เหี้ยทิก้าแม่งไม่ได้ถืออาวุธไอ้สัตว์
มันรู้ได้ไงเป็นกูวะ โคตรโง่มึงอะโคตรโง่กูบอกเลย
โคตรเขินเลย